สวัสดีครับผม วันนี้ผมสิต้มส้มปลานิลครับใหญ่พี่น้องเนี่ย เนี่ย ขัวเรียบร้อย เดี๋ยวพอจะไปหาวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือมดแดงครับผมเดี๋ยวรอติดตามครับผม เดี๋ยวสิออกไปหามดแดงมาต้มใส่ปลานิลพี่น้อง ทั้งหน้าบ้านเฮาคุณ ออกไปคุณละครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมเด้อพี่น้องนะสิได้บ่มดแดงอุปกรณ์เราพร้อมจะไปกระบ่าวอุดมครับผม อุปกรณ์นี่ก็คือก็ก็คู่หนึ่งใบครับผมแล้วในคู่นี่ก็มีเนื้อไก่ครับผมผมฉี่ร้องไปย่อนปลาข่างโรงงานเบิ่งเที่ยมันกินเนื้อไก่ คุณครับเอา แดดแดดก็ร้อนคักครับผม ตอนนี้ก็บ่ายสามกว่าแล้ว นี่ครับแดดแดดจัดมื้อนี้ขี้ฟ้าเมฆจักไปใส่ดอก เดี๋ยวรอไป ติดตามชมครับผมแดดแดดจัดฟ้าเปิด เฮ้ยวันอาทิตย์คือเป็นจังซี่เนาะบัดนี้ พี่น้องเอ้ย นี่ครับหน้าบ้าน นี่คือซอยประชาอุทิศเก้าสิบเด้อทุกคนเด้อ นี่หน้าบ้านข่อยเด้อนี่มีร้านขายทุเรียนพร้อม คุณก็จะไปคุณโรงงานข่อยอยู่ รถเก๋งมา นี่ครับ มีไฟแดงนะเด้อสมมุติ ผู้ใดละมันย่างซ้ายสูงไป มาแต่ทางไหนอีกนี่ แขกมาแต่ใส่มันย่างอยู่แถว ออกซ้ายเลยออกซ้ายเลย เอาไปซ้ายวะ เออไปจ้ะ รออะไรล่ะ นี่ครับหังมดแดงหังหนึ่งแต่ว่าผมสิบ่เอาหังนี่ครับผมอันนี้เป็นต้นแสงจันทร์ผมสิไปเอาต้นบักม่วงพูนอยู่ทางพุ่นพี่น้อง
บ่เนาะ
บ่หังนี่บ่เอาครับผมผมจะไปเอาต้นบักม่วง น้อง ตามล่าหามดแดง
นี่บ่
<laughs> มามาเอามดแดงครับ นี่ครับผมสิเอาหังนี่ครับผม วางลงมาเอาบ่าวอุดมจัดการ มีไข่บ่เอ้ามีไข่เว้ย
โอ้ไข่ก็หลายนะ
เออ โอ้ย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  พี่น้องมีไข่เดี๋ยวได้เฮ็ดดีๆเถอะโอ้ยเสียดาย
เออ
<laughs> มีไข่ น้องเดี๋ยวเบิ่ง
ไข่กับไข่ผัก
ไข่ไข่ภาค ไข่ภาคคือเก่า <laughs> ไข่ใหญ่มันไปใส่ไข่หลายๆแต่ว่าหมดเหยาะคนแบบนี้ นี่ไข่ภาคเต็มคาราเบลเอา เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง ไข่ไข่ไข่น้ำกันดิแง่กันแง่คักแง่แน่บาทนี่ โอ้ยเฮียกองเอเล่พี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกไข่มดแดงข่อย เบิ่ง แต่ล้น ล้นลงหลายกว่าเขาข้อถังข้อถัง
เอาละผ่าน
เออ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  พุ่นกวางเอเล่อยู่พุ่นครับผม <laughs> ได้แต่ไข่ภาคว่ามีเออมีไข่ตรงอยู่หน่อยนึง มีอยู่มีอยู่เที่ยวนี่ หลังจากไปหามดแดงมาได้แล้วก็ทำการมาต้มปลาครับพี่น้องนี่ ปลานิลใหญ่เฮาใส่โลกว่า ต้มสูตร สารคามสูตรอีสานบ้านเฮาเลยครับผม เบิ่งเครื่อง <laughs> นี่ที่เด็ดเฮามดแดงแล้วก็มีไข่ภาคไข่ใหญ่ก็มีครับผมนี่ ข้าเข้ากันมาตอนแรกนึกว่ามันสิบ่มีไข่ตึงๆมีอยู่ครับผมมีปนมาหลายอยู่คือกันครับ เดี๋ยวน้ำเดือดเขาก็จะใส่มดแดงลงไปเลยครับผม ช่วงนี้ก็รอแต่น้ำเดือดก่อน รอน้ำเดือดแล้วเราก็จะตามด้วยมดแดงครับผมนี่ พุ่นนะไข่อ้วนๆก็มีหลายอยู่เด้พี่น้อง ตอนแรกผมนึกว่าบ่มีไข่อ้วนๆที่ไหนได้เห็นมีอยู่ ใส่มดแดงไปหลายๆเลยครับผมเอาแบบ เปรี้ยวๆสูตรอีสานบ้านเฮาเลยครับ ต้มส้มปลานิลใหญ่ใส่มดแดง ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งใส่ไปก่อนครึ่งหนึ่งยานมันสมคักโพด มานี่เรียบร้อยครับผมปลาเฮาก็สุกละ ขอโทษขออภัยบ่ได้ปรุงเครื่องให้เบิ่งเด้อครับผมก็บ่มีหยังดอกครับผมก็เครื่องปรุงทั่วไปนี่แหละครับ เดี๋ยวผมสิไปหาใบกะเพรามาใส่ลืมใบกะเพราพี่น้องไปเอามดแดงมาแล้วพันลืมใบกะเพราบัดนี้ สิได้กลับไปเอาใบกะเพรามาปกหน้า <laughs> ลืมสนิท นี่ครับผม พร้อมเสิร์ฟด้วยบัดนี้พี่น้องหอมใบกะเพราห่วยห่วย พุ่นนะไข่มดแดงกันหลายคักอยู่ครับผม มาเด้อครับผมมา แซ่บๆน้ำหนักตกปลานำกันครับผมมาเด้อมาเด้อ